บ้านเราหลังน้อยๆแม่นเลยบ้านเฮาน่ะ
Why does that give me my legs like that, where I can fly an aeroplane like no problem?
โอ้ย มีไม้แรงเคียวมี I'm scared too deep. อีลาอีลาอย่าคิดสั้น โอ๊ยเสียว <laughs> เสียงฟ้าห้อง <laughs> เสียวมากเลย อันอยู่มี walk over there เนาะ <laughs> ป้าขานี่เด้จอนภาษาอังกฤษเนี่ย เนี่ยภาษาอังกฤษมีอยู่ two word. นู่นที่พวกป้าลงไปทางโน้นลงไปข้างล่างนู้นเดินเนาะจอนเนาะ You may walk go away.
Yeah. Didn't we walk down there someplace?
Yeah.
All along?
You may go from out the temple. ทางนั้นเขามีอันนั้นนั่นนะ ลาแค่เม่มาทางนี้ กระลอกหน่อย นั่นตรงนั้น นี่ลาตรงนั้น มีชะโงกตรงนั้นด้วยชะโงก
Yeah, I remember walking here.
นี่ you มี come in here climb เข้ามา here แล้ว you มีกระโกเอาไว้ here ระวังได้ละโอ๊ยมันมีเสียวขามากเลย
ไปเที่ยวไหนต่อนี่
แล้วก็มานี่แหละ แล้วเราก็ไปตรงไอ้นั่นตรงเจดีย์ โอ้ย ขาแข็ง
อ่อน
เออ <laughs> เจ๊จะเดินไม่ไหว
แม่ถ่ายรูปให้หนูหน่อย ตรงนี้ แม่ลงมาข้างล่าง จอนถ่ายรูปไหมจอน
ถ่ายรูป
โอเค ไม่เตรียมเลย เข้าไปไหน
พ่อสิไปถ่ายน้ำ
โอ้ว้าวโอ้ย
หมู่กันกับถ่ายน้ำกันตัว หมู่กันกับถ่ายน้ำกันส่วนตัว
One, two, three. แม่ One more.
โอ้
ไม่โทรศัพท์มันเสียงไม่มีเลย โอเค
เอ้าหนูก็ย่างจนตัวจะไปให้พี่เขาอุ้มได้จังใด
ไม่วิ่งก่อน
มันวิ่งก่อนมันจะตก
เอาเหรอ
หนูปล่อยถ่ายรูปแบบเดียวนู่น
โอ้ย มายายจูงมือมา มายายจูงมือย่าง ย่างเบิงมาเลี้ยวไปเบิงพุ่นน่ะอุ้ยงามข้างบนเห็นบ่ อะ เอ้ย up and down up and down เออ เออ มาตามพี่ มาตามพี่เร็วๆโอ้ เอ้ยคือสิ่งงามแต่
กล้องไม่สวย
เออ โทรศัพท์งามกายเขายืมได้ไหมยัง อ้าวก็อยากได้โทรศัพท์เพื่อนเนาะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เพื่อนไม่จะได้โทรศัพท์คืนเขา
อ้าวก็โทรศัพท์เพื่อนงามเนาะ
ซื้อให้แล้ว อย่ามายุ่งโทรศัพท์ของแม่
ไม่ไปอ่ะ
เออยาย
ไม่ไป
ไม่ไปเนี่ย
ไม่ไปอ่ะ
ฮะ
ไม่ไป
ไป มาแม่จูงมา แม่จูง
พี่แจมพี่ป้าอย่าวิ่งนะ
แม่จูงอย่ารีบ แม่เหนื่อย
มายัง โอเค ฟังหน่อยมายัง
<laughs> โอ้ย
เจ๊ฟังหน่อยมายัง
ขาอ่อนค่ะ
เหนื่อย มอย มันธรรมชาติจริง
ไปอย่าวิ่งลูกมันเหนื่อยไป
จะไป
ลงไปโลดนะเขามีบันไดให้ย่าง
จะไปนะแม่
มามา
แม่นู่นน่ะ เจ๊เรียกผัวกับพ่อมาเลย
เออเดี๋ยวเขาก็ตามมา
เรียกผัวกับพ่อ
<laughs> เรียกพ่อมาแล้วก็พ่อเพื่อนมานำ
พ่อกับผัวมา โอ้เจ๊ตัวนี้สวยเจ๊
บอกว่าหมองนี้งามงามว่ะ จ้างจูงหลานหน่อย
ไม่ไปจะไป
แม่กำลังย่างอยู่ นะคะ อู้ยบางงามงาม อันนี้มันเป็นก้อนหินธรรมชาติด้วยจ้ะเนี่ย
แม่จะไป
เออไปไปไป ย่าง อันนี้ต้นอันนี้ คัดเลือดได้ได้นี่น่ะ
จะไป
มาจับแขนนะ จับแขนครับจับแขน ใส่อันนี้ต้นมะเข่งเด้อนี่ อันนี้ต้นมะเข่งนะนี่น่ะ ว่าแม่นต้นประดู่ต้นมะเข่ง
ต้นเอ็ม
เปรี้ยวปิดเลย
เปรี้ยวปิดเจ
เปรี้ยว คิมมันห้างผึ่งบ่นั่นน่ะ โอ้เบิ่งหินธรรมชาติเด้อจันนี่น่ะ
เดินไปแม่
ไปไป
กลัวจังเลย
ยานนะ
แค่นี้แหละ หนูกลัวหนูกลัว
ยาน ไม่เอา ป้าไม่ไปคือกันยาน
หนูกลัว
เขาไม่ทางลงเหรอ
จะไป จะไป
มา
ไปกับน้องแม่พี่ไอ้น้อง นอนอยู่กับยายเพ
มีก๊อกน้ำตรงนี้นะ มา
ไปนั่ง
เขามีสะพานยางหมองนี่นะบ่เข้าไปดอกเสียว ยาน
ไป
อยากไปกับไป
จะไป
โอ้ย ข่าก็งามงามเบิ่งข่า
ได้แล้วน้ำ
นี่ข่างามค่ะ เนาะ โอ้ย โอ้นี่ใบยานาง ใบยานาง อ๋อ เออต้นสตอ สตอ สตอบ่หินธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ เอามองบ่เห็นนี่หินธรรมชาติ ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวเขาก็มาน่ะจะตามเรามาแล้วปะ
ไม่ว่าแม่
เออเอามาตามมา
ตามมาเดี๋ยวตามมา
อย่าเอ้ยตามมาเด้อ โอ้ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยว ติดตามอีก คลิปตัวหนึ่งอีก เอาอย่าไปอย่าไปคนเดียวมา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 